สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมา เรียนรู้ในเรื่องของการหารเหมือนเดิมนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ให้พวกเราเปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 40 เลยนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า 40 เลย มาดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรก 2 ส่วน 4 หาร 4 ส่วน 8เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็3ส่วน 6มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ แล้วก็4ส่วน 8นะคะ อันนี้ถ้าจะให้ ดูง่ายนะคะ ก่อนที่เราจะหารเราสามารถตัดทอนมันได้ก่อนนะคะอันนี้2 1 2ใช้แม่2นะคะ2 2 4อันนี้ก็ใช้แม่4ได้4 1 4 4 2 8อันนี้ใช้แม่อะไรได้คะแม่3 3 1 3 3 2 6อันนี้ล่ะ4 1 4 4 2 8เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ได้1ส่วน2หารด้วย1ส่วน2อันนี้ก็ได้1ส่วน2หาร1ส่วน2เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เท่ากับนั่นเองนะคะ ง่ายๆนะคะ ต่อไปมาดูข้อ ไหนดี ข้อ2สิมาดูข้อ2 2ส่วน5คุณครูเปลี่ยนเลยนะ จากหารเป็นคูณเลยนะ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก1ส่วน2เป็น2ส่วน1นะคะ ต่อไป เครื่องหมายกล่องสี่เหลี่ยม2ส่วน5เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก2ส่วน3เป็น3ส่วน2นะคะ อันนี้คือข้อ2นะคะ อันไหนตัดได้ตัดเลย2 1 2 2 1 2ฝั่งนี้ตัดได้ไหม ฝั่งนี้ตัดไม่ได้จับมันคูณกันเลย อันนี้ได้4ส่วน5ใช่ไหม2 2 4 5 1เป็น5ส่วนฝั่งนี้ได้3ส่วน5เพราะฉะนั้นอันไหนมากกว่าคะ4ส่วน5กับ3ส่วน5 4ส่วน5มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบเท่านี้อันนี้วิธีทำง่ายๆนะคะ ต่อไปมาดูข้อ ไหนดี ข้อ4แล้วกัน ข้อ4นะคะ มาดูโจทย์ข้อ4นะคะ โจทย์ข้อ4 7เป็น3ส่วน7นะคะ3ส่วน7เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก7ส่วน3เป็น3ส่วน7นะคะ ไอหาไอเปลี่ยนคุณครูเปลี่ยนแล้วนะคะแล้วก็ของสี่เหลี่ยม แล้วก็3ส่วน7เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เป็น7ส่วน3นะคะจาก3ส่วน7เป็น7ส่วน3อันนี้ตัดได้ไหมตัดได้ตัดไปเลยนี้ตัดได้ตัดไปเลย ส่วนฝั่งนี้ตัดไม่ได้นะคะต้องจับคูณกัน3 3เป็น9 7 7เป็น49นะคะ49เพราะฉะนั้นอันนี้มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหม คุณครูเคยบอกแล้วว่าถ้าเศษ น้อยกว่าส่วนค่าออกมาต้องน้อยกว่า1เสมอ แต่ถ้าเศษมากกว่าส่วนค่าออกมาจะมากกว่า1นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องน้อยกว่า1เสมอนะคะ อันนี้น้อยกว่า1เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะ มากกว่านะคะอันนี้เท่ากับ1นะคะ เรียบร้อย ต่อไปมาดูข้อ ไหนดีคะ ข้อ5แล้วกันข้อยากๆ15ส่วน18คุณครูเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนเลยนะคะจาก19ส่วน20ก็จะกลายเป็น20ส่วน19นะคะ กล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็11ส่วน18จากหารเป็นคูณ เพื่อ20ส่วน19นะคะ โอ้โหกับเศษเป็นส่วนนะคะ ไหนตัดได้เราตัดไปเลย อันนี้ใช้แม่อะไรคะ ใช้แม่2นะคะเพราะมันเป็นเลขคู่2 9 18 2 10 20อันนี้ก็2 9 18 2 10เป็น20ตัดได้อีกไหมคะ เฉียงแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะแบบนี้ก็ไม่ได้แบบนี้ อันนี้ เราจะเห็นว่าส่วนตัวนี้มันเหมือนกันใช่ไหมคะ ในเมื่อมันเหมือนกันแบบนี้เราสามารถเปรียบเทียบได้เลย ฝั่งนี้ ส่วนมันจะเท่ากันแล้วนะคะส่วนมันเท่ากันเพราะนี้เหลือ9กับ19นี้ก็เหลือ9กับ19เพราะฉะนั้นเราดูที่ค่าข้างบนอย่างเดียว อันนี้15คูณ10เป็นเท่าไหร่คะ เป็น150นะคะส่วนอันนี้11คูณ10เป็นเท่าไหร่คะ11คูณ10เป็น110นะคะเพราะฉะนั้น150กับ110ฝั่งไหนมากกว่า150มากกว่านะคะเรียบร้อย ง่ายๆนะคะ ต่อไปมาดูข้อ ไหนดีข้อ8นะคะข้อ8พวกเราจะไม่ได้คิดนะคะคิดด้วย สมองจะได้ แล่น10ส่วน8นะคะข้อ8 10ส่วน8เปลี่ยนจากหารเป็นคูณจาก4ส่วน1เป็น1ส่วน4นะคะ แล้วก็มีกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็8ส่วน10เปลี่ยนจากหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนจาก4ส่วน1เป็น1ส่วน4นะคะ โอเค งั้นเราก็มาตัดกันเลยนะคะ อันนี้ตัดได้ไหม ตัดได้นะคะ เรามาตัดอันนี้ดีกว่า ให้มันเหมือนกัน ฝั่งนี้มันเหมือนกันแล้ว มาตัดฝั่งนี้ อันนี้ใช้แม่2แล้วกันนะคะ เพราะมันลงท้ายด้วยเลขคู่นะคะ2 4 8 2 5 10 2 4 8 2 5 10ตัดได้อีกไหมคะ อันนี้ไงคะ ฝั่งนี้จะเป็น16ฝั่งนี้จะเป็น20ใช่ไหมคะ ส่วน เดี๋ยวให้ครูดูก่อนว่าตัดได้ไหม ตัดไปเลยนะคะนี่จะเป็น4 1 4 4 4 4 1 4นะคะ ฝั่งนี้ก็เหลือ1ส่วน5ส่วนฝั่งนี้ตัดได้อีกไหม หมดแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ5ส่วน16นะคะ ฝั่งนี้ก็เหลือ5ส่วน16อันนี้เหลือ1ส่วน5อันไหนมากกว่ากันล่ะคราวนี้ ระหว่าง5ส่วน16กับ1ส่วน5ถ้าเราอยากรู้เราก็เปรียบเทียบเศษส่วนได้ ใช้วิธีการเปรียบเทียบเหมือนที่เราเคยเรียนมานะคะ หาหรมนะคะหาครนนะคะ หรือเราจะใช้วิธีการตั้งหารเลยก็ได้นะคะ เราจะมาตั้งหารกันนะคะ อันนี้5หาร16นะคะ เพราะฉะนั้น16เป็นตัวหาร5เป็นตัวตั้งนะคะหารได้ไหม ไม่ได้ใส่จุดแล้วเติม0นะคะ16เท่าไหร่ได้50คะ16 2 16 3 16 4ได้ไหม16คูณ4 6 4 24ใส่4ทด2ไม่ได้นะคะ ต้องเป็น16 3 6 3 18 18ทด1 3 1 3 48 16 3เป็น48ตอนนี้ได้ 0.3 นะคะมาหารฝั่งนี้สิ5เป็นตัวหาร1เป็นตัวตั้งนะคะ1หารด้วย5นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้5หาร1หารได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่จุดแล้วเติม0ให้มันเพื่อให้มันหารต่อได้5เท่าไหร่คะ5 2เป็น10เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็ได้ 0.2 ฝั่งนี้ 0.3 เพราะฉะนั้นค่า ฝั่งนี้จะ มากกว่านั่นเองนะคะ เรียบร้อย ครูจะทำให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ เอาข้อไหนข้อ9นะคะ เอาข้อ9แล้วกัน ข้อ9นะคะ8ส่วน12เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้เท่าเดิมนะคะเพราะมันตัวเลขเหมือนกัน ต่อไป6ส่วน12จากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ดูได้เลย ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ3ส่วน3ตัดออกมาเท่ากับ1ใช่ไหม อันนี้ก็ตัดออกมาเท่ากับ1เพราะฉะนั้น8ส่วน12กับ6ส่วน12ในเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้วเราสามารถเปรียบเทียบกันได้เลย6กับ8อันไหนมากกว่าคะ ก็ต้องเป็น8เครื่องหมายก็ต้องหันฝั่งอ้าปากมาฝั่งนี้นะคะเรียบร้อย ครูลบนะ นอกนั้นให้พวกเราทำเองนะคะ ต่อไปข้อ2ใหญ่ให้ข้ามนะคะเดี๋ยวมันจะยากสำหรับพวกเรา ข้ามมาที่โจทย์ปัญหาแล้วกัน โจทย์ปัญหานะคะเราจะขึ้น ในเรื่องของโจทย์ปัญหาแล้วนะคะเขาบอกว่ากอยทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เรารู้ข้อมูลก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะครู ก๊อปรูปมาก่อน มาแล้วนะคะ เขาบอกว่า กอยทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ใช้เวลา2ส่วน3ชั่วโมงและวิชาวิทยาศาสตร์ใช้เวลา1เศษ1ส่วน4ชั่วโมงนะคะกอยทำการบ้านทั้ง2วิชาใช้เวลากี่ชั่วโมง กอยทำการบ้านอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะกอยทำการบ้านทั้ง2วิชาใช้เวลากี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีอะไรคะ วิธีบวกนะคะอันนี้เป็นวิธีบวกเพราะฉะนั้นตรงแนวคิดเราเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะแนวคิด ตรงแนวคิดเราก็2ส่วน3บวกกับ1เศษ1ส่วน4นะคะ แล้วก็แปลงตัวนี้ให้มันเป็น เศษส่วนให้คุณครูด้วยนะคะอันนี้4 1 4บวกกับ1เป็น5ส่วน4นะคะเพราะฉะนั้นก็ได้2ส่วน3บวกกับ5ส่วน4นะคะ จากนั้น ก็หาคอรนอให้ครูดูด้วยนะคะตรงวิธีคิดนะคะ คอรนอคือ3กับ4ใช่ไหม มีแม่สกุลไหนไหมที่มี3กับ4ถ้าไม่มีเราจับคูณกันได้เลยนะคะก็คือ3คูณ4เป็น12นะคะเพราะฉะนั้นคอรนอเท่ากับ3คูณ4เท่ากับ12นะคะจากนั้น ตรงเส้นปะเยอะๆนะคะเราก็เขียนวิธีทำ เราก็ลอกโจทย์ กอย ทำการบ้าน กอยทำการบ้านวิชา คณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ใช้เวลา 2/3 ชั่วโมงครูย่อนะคะ วิชา วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ใช้เวลา 1 เศษ 1/4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นกอยบรรทัดสุดท้ายก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนนะคะ กอยทำการบ้าน ทั้งสองวิชา ทั้งสองวิชาใช้เวลา เท่าไหร่วิธีบวกใช่ไหม วิธีบวกนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีบวกเราก็เอามาบวกนั่นเอง ก็เอา2/3บวกกับเท่าไหร่นะเมื่อกี้5/4นะคะ บวกกับ5/4นะคะ บวกกับ5/4เพราะฉะนั้น5/4ชั่วโมงเราก็หาออกมา เราก็ทำเป็น บรรทัดต่อมานะคะ เท่ากับเราก็ทำส่วนให้มันได้เท่าไหร่นะคอรนอเมื่อกี้12ใช่ไหมเราก็ทำส่วนให้มันเป็น12ค่ะ2/3คูณเท่าไหร่ถึงได้12คะคูณ4ก็คูณทั้งบนและล่าง4 2 8ส่วนด้วย12ต่อไป5/4คูณด้วยเท่าไหร่คะคูณ3 3 5เป็น15ส่วน12นะคะ ก็จะเท่ากับ หรือเอาแบบนี้ก็ได้ ตรงทำส่วนให้ได้12ให้พวกเราเขียนตรง วิธีคิดเลยนะคะ เขียนตรงวิธีคิดเลย อันนี้เราจะเอาคำตอบของมันมาเขียนเลยนะคะ เขียนตรงวิธีคิดเลยว่าเราหาได้เท่าไหร่นะคะ วิธีคิด ตรงวิธีคิดกรอบเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาทำ2/3คูณเท่าไหร่นะ คูณ4ทั้งบนและล่าง4 2เป็น8ส่วน12ต่อไปมาทำของ5/4นะคะ คูณเท่าไหร่คะ คูณ3ทั้งบนและล่าง3 5เป็น15ส่วน12เพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งเนี้ยมาเขียนลงในนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ8ส่วน12บวกกับ15ส่วน12นะคะ พอบวกกันแล้วเราก็ เท่ากับเท่าไหร่คะ บวกกันแล้วเท่ากับเท่าไหร่15บวก8เป็น23ส่วน12นะคะ มันเป็นจำนวนมันเป็นเศษส่วนเกิน เพราะฉะนั้นต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนค้านะคะ12 2เป็น24เอ้ยใช้12 2ไม่ได้นะคะ เพราะมันเลย เพราะฉะนั้นต้องเอา12 1เป็น12บวกอีกเท่าไหร่คะ บวกอีก 11 นะคะเพราะฉะนั้นคือคำตอบนะคะ1เศษ11ส่วน12ชั่วโมงนั่นเอง เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ นี่คือข้อที่1นะคะ ต่อไปคุณลบนะ นี่คือข้อ1นะคะ ต่อไปมาดูข้อ2สิ ข้อ2นะคะ ข้อ2ข้อ2นะคะเขาถามว่าลุงมีที่ดิน2เศษ7ส่วน8ไร่ปลูกมะนาว19ส่วน20ไร่ที่ดินที่เหลือปลูกมะม่วง ลุงปลูกมะม่วงกี่ไร่แสดงว่าวิธีอะไรคะ วิธีลบนั่นเองนะคะเหลือคำว่าเหลือเราก็รู้แล้วที่ดินที่เหลือปลูกมะม่วงกี่ไร่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นวิธีลบนะคะ แล้วก็เขียนตรงวิธีคิดเหมือนเดิม วิธีคิดนะคะ2เศษ7ส่วน8ลบกับ19ส่วน มันมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ ลุงมีที่ดิน2เศษ7ส่วน8ไร่ปลูกมะนาวเท่านี้ไร่ที่ดินที่เหลือปลูกไอ้นี่ เพราะฉะนั้นจะเหลือเท่าไหร่ส่วน20นะคะ หน้าที่ของเราหาคอรนอตรงนี้เลยนะคะถัดแปลงอันนี้ก่อนให้มันเป็นเศษส่วนก่อน8 2เป็น16 16 16บวก7เป็น23ส่วน8นะคะ แล้วเราก็มาหาคอรนอนั่นเอง8กับ20นะคะใช้แม่อะไรดี แม่4เลยแล้วกัน4 2 8 4 5 20หมดหรือยังคะ หมดแล้วจับมันคูณกันเลย4 2 8 8 5 40เพราะฉะนั้นคอรนอ เท่ากับ40นะคะ จากนั้นเราก็มาทำส่วนให้มันได้40เราค่อยไปเขียนลงในใส่เส้นปะข้างล่างนะคะ23ส่วน8คูณเท่าไหร่คะ8ต้องคูณอะไรคูณ5ก็คูณทั้งบนและล่างนะคะ5 3 15ใส่5ทด1 5 2 10กับทดเป็น11นะคะส่วนด้วย40ต่อไปอันนี้ให้พวกเราไปหาข้างนอกก็ได้นะคะแต่คุณครูต้องการดูตัวนี้ แล้วก็ตอบคอรนอว่าเท่ากับเท่าไหร่มาให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไป19ส่วน20คูณเท่าไหร่คะถึงจะได้40คูณ2นะคะ19 2เป็น38ส่วนด้วย40ในเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้วจากนั้นเราก็เอามาเขียนง่ายๆเลยคราวนี้ ลุงวิธีทำลุงมี ที่ดิน 2 เศษ7ส่วน8ไร่ ปลูกมะนาว เราก็เขียนเหมือนเดิมนะคะปลูกมะนาว19ส่วน20ไร่ ที่ดินที่เหลือ ปลูกมะม่วง ปลูกมะม่วงเท่าไหร่คะเราก็เอาวิธีอะไรลบใช่ไหม115ส่วน40นะคะ ลบของเก่าออกก่อน115ส่วน40ลบกับอะไรคะ38ส่วน40นะคะ38ส่วน40 115ลบ38ได้เท่าไหร่คะ77นะคะส่วนด้วย40เพราะฉะนั้นเราก็ทำเป็นจำนวนคะ40เท่าไหร่ได้77คะ41เป็น40บวกอีก37นะคะนี้คือคำตอบใส่หน่วยให้มันด้วยก็คือไร่นั่นเองนะคะ เรียบร้อย ง่ายๆนะคะ การเขียนเอาให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป ข้อ ให้พวกเราทำ ข้อ3ส่วนข้อ3ข้อ3คุณครูทำให้ดูก็แล้วกันนะคะข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ3อันนี้คือวิธีการบวกลบนะคะอย่าลืมนะคะบวกลบ เราเรียนมาแล้วนะคะ ต่อไป ข้อ3นะคะข้อ3เขาถามว่าแก้วมีส้ม20ผลแบ่งให้เพื่อน2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ คำว่าของคือวิธีอะไรคะคำว่าของคือ เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายคูณนะคะของส้มที่มีอยู่ส้มที่มีอยู่มีอยู่กี่ผลเมื่อกี้20ผลนะคะแก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผล อันนี้ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นตรงวิธีคิดเราก็เขียนว่า2ส่วน5คูณกับ คำว่าของคือคูณ ของส้มที่มีอยู่ก็คือ20ผลนะคะ20ผล อันนี้ตัดได้ไหม ตัดได้นะคะ5 1 5 5 4 20เพราะฉะนั้น2คูณ4เป็น8นั่นเอง8ผลอันนี้คือคำตอบนะคะ8ผลเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเราก็เขียนไปเลยแก้ววิธีทำแก้วมีส้ม20ผล แบ่งให้เพื่อน แบ่งให้เพื่อน2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ ส้มที่มีอยู่ แก้ว แบ่ง ส้มให้ เพื่อน แล้วก็ตัวนี้ลงมาเขียนเลยนะคะ2ส่วน5คูณ20แล้วเราก็แสดงการตัดให้ครูดูด้วย เท่ากับ4 2เป็น8ผลนั่นเอง เรียบร้อย อันนี้คือคำตอบนะคะ8ผล แล้วก็เขียนแสดงวิธีทำแบบนี้มาให้ครูดูนะคะ แล้วก็ แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวพวกเราจะ งานเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูขอสั่ง ตั้งแต่หน้า 40 ถึง 43 นะคะทำหน้า 40 ถึง 43 ทำหน้า 40 ถึง 43 นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ